แต่หมู่เฮาก็ยังบ่ฮู้ตัวนี้นะ
บ่เหลือบ่ฮู้
โอ้โหเจ้านั่งก็ดืนอาลาดอยู่เนี่ย ประมาณปีไหนไม่ใช่พ่อหัวจำได้ว่าตอนนั้น
ก็จำบ่ได้พ่อสอไหน มันก็หลายปีแล้วล่ะ
หลายปีตอนนั้นไม่ใช่อายุเท่าไหร่17หรือ11
มาอายุ16
16
มาอายุ16 ปี
มาอายุ16
ไม่ใช่อายุ16ตอนนี้ไม่ใช่อายุเท่าไหร่
78
78ลบ16เหลือ
62
62มันบ่
62 ปี
ตอนไม่ใช่มานี่คือสั่งไม่เลยมันบ่แม่หรือเขาอยู่มาก่อนแล้ว
บ่สั่งไม่เลย
เพราะฉะนั้น หมู่บ้านนี้ตั้งมาแล้วกี่ปีครับ
62 ปี
62นับย้อนหลังไปเป็นพศเท่าไหร่ครับ เอา2555ลบ
62
62เหลือ
ได้เท่าไหร่บะมี่
เท่าไหร่แล้วล่ะมี่
13
เท่าไหร่
93 93 2493
เพราะฉะนั้นบ้านวังไผ่ตั้งขึ้นเมื่อปี
2493
2,900
2,900
2,493มีคนทางนี้บอก 2,900 มาสั้นอสมรู้ไหมครับ เขาก็หูมือนี่แหละเอา อ่ะนะ ตั้งเมื่อปี 2493 62 ปีมาแล้วใช่หรือไม่
ใช่
ยังไงขอยืมให้หน่อย
จาก
บ้านข่อยนี่
มาจากจังหวัดร้อยเอ็ด
ผมยืมเงินสวน มาจากอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด ครับมาจากอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดบ้านเดียวกันด้วยโอ้เพิ่งรู้อยู่นี่มาจะ7 ปีแล้ว8 ปีแล้วเพิ่งรู้ว่า จุดเริ่มต้นของบ้านเนี้ยคือมาจากร้อยเอ็ด อ่ะ มาตอนแรกสภาพทั่วไปเป็นยังไงเป็นไง
มีแต่ป่า ทุ่งไร่ทุ่งนาแล้ว
สภาพตอนแรกที่มาคือมีเป็นป่าแล้วก็เป็นทุ่งนานะครับ
ป่าไผ่
เป็นป่าไผ่ดิ
จังไหนเอิ้นของไผ่มันเป็นป่า
โอเคครับ
สภาพตอนแรกเป็นป่าไผ่
เป็นป่าไผ่อันนั้นคือที่มา เดี๋ยวจะถามทีละคนนะกับคำถามพวกนี้นะครับ
ทำไมเขาเรียกวัง
ทำไมถึงเรียกวัง
<laughs>
ไม่ใหญ่ทำไมเขาเรียกวัง
มันเป็นคลองอยู่นั่นเป็นคลอง
คลองเป็นแอ่งน้ำ
เป็นคลองเป็นน้ำอยู่นั่นเขาเรียก
เป็นแอ่งน้ำ
เป็นห้วย
วัง
คำว่าวังคำว่าวังก็คือแอ่ง
วังก่อนเขาเรียกวังเนาะ แอ่ง
เป็นแอ่งใหญ่
เป็นวัง วังไทยนั่นแหละ
ภาษาเขาเรียกวัง
ที่สุดแล้วคือจะให้ทุกคนมาเล่าว่าความเป็นมายังไง นึกออกไหมอันนี้ฝึกเขียนเรื่องเล่าด้วยแล้วก็สำรวจประวัติเมื่อกี้มีคนตั้งชื่อทีมขึ้นมาชุดหนึ่งน่ารักมากเลยประธานอยู่ไหนประธาน บ้าใช้คำว่าอะไรนะเมื่อกี้นักสำรวจอะไรนะนักอะไรนะ อะไรท้องถิ่นท้องถิ่นน่ะ
ลืมแล้ว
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 เขาพูดขึ้นมาคำหนึ่งเมื่อกี้อะไรนักสำรวจน้อยท้องถิ่นอะไรของเขานะ เมื่อก่อนต้นไม้หลายวะ
หลายที่จะต้นไม้
เมื่อก่อนต้นไม้เยอะนะปลาละครับปลาเยอะ
เยอะ
ปลาก็เยอะนะ
จริงนะ อีเก้งอีกตัวนึงมันเขา เด่นในบ้านเลย ตอนได้อยู่มันสามอย่างหนึ่ง
เมื่อก่อน ยายบอกว่าเก้งกวาง
หมู หมูมันกินน้ำ
หมูป่า
ขับตีลูกมันอยู่ ลูกมันก็มาน้ำน่ะ
มาเล่นในบ้านจนพวกเธอคิดดูถ้าเราเกิดสมัยนั้นนะหมูป่าเก้งกวางวิ่งมาเล่นด้วยสนุกไหม
สนุก
เนาะ
ปืนกับว่ามีหรอกคุณไปขับที่ตีว่ามันตกน้ำตีเอาอะไรตัวนึงนี่น่ะ
เออ อืม
น้ำมันไหลท่วมบ้านหมดเลยเก่งมันตรงนี้ตะฟังมันไม่ตกในห่วย
อืม
พอแม่มันก็ไปหลับสลักไปเอา
อืม อืม
ตาว่าได้ น้ำน้องเย็นซี่อ่ะ
น้ำเคยท่วมบ่ไง
ท่วมปีเดียวหั่นล่ะท่วมอีเก้งได้จับไอ้ตีเก้งได้พุ่น
ในอดีตตอนนี้พวกเธอเกิดมาเนี่ยปีที่แล้วประมาณ2 ปีก่อนพวกเธอเห็นน้ำท่วมใช่ไหมครับพวกเราเห็นน้ำท่วมใช่ไหมครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นสมัยที่แม่ใหญ่เป็นสาวๆอายุ17 18มาเนี่ยก็เคยมีน้ำท่วมครั้งหนึ่งนะเพราะนั้น จดไว้เคยมีน้ำท่วมนะ
เคยอะไรอะ
หมอยามีหมอเขาบอกหมอยาหักไหม มีพ่อเป็นไงตะกี้
มี
พุทธสวพยาวันเป็นหมอยังเกาะ พยาวันเป็นหมอเป้านะ
ปวดหัวปวดท้องเป่าได้
ปวดหัวปวดท้องเป็นไฟลามทุ่ง
เป่าได้หมด
พวกเธอฟังนะครับเด็กๆถ้าไปเมื่อก่อนเราขึ้นอำเภอไหน โคกสำโรง เวลาไปโคกสำโรงเธอรู้ไหมไปยังไง เนี่ยแล้วอย่างเงี้ยพวกเธอเดินโรงเรียนพวกเธอยังขี้เกียจไปเลย
ขี่เกวียนได้ไหมไม่ใหญ่
นี่ขี้เกียจไหม
เกวียนมีบ่
มีอยู่แต่บ่ได้เอาไป ก็เดินไปมีเกียรมีงัวอยู่ เดินไปขึ้นรถ ถนนใหญ่ผู้เดียว ถนนวังเพิง
ไปขึ้นวังเพิง
อ่ะ
ขึ้นรถที่วังเพิง
เดินจากตรงเนี้ยไปขึ้นรถที่วังเพิง เพราะฉะนั้นการสัญจรเมื่อก่อนเข้าใจคำว่าสัญจรไหมสัญจรคือการเดินทางไปมาเนี่ย
เดินจากวัง
จะใช้การเดินแล้วก็มีเกวียน
วังเพิง
วังเพิงเขาก็จะมีรถมีรถอยู่มั้งไง
มีรถจะแล่นซุมื้อนี่แหละสายถนน
เอารถสองแถวนี่วะ
แล้วเราซื้อของมาแล้วทำไงเนี่ย
ใช่ซื้อของก็บ่ซื้อหลายแล้วพวกซื้อมาพอแบก
แบก
หายเนี่ย
นักเรียน เวลาไปซื้อของเนี่ย จะไม่สามารถเอามาเยอะได้นะครับเพราะว่า ถ้าเอามาก็คืออย่างทุกวันเนี้ยใช่ไหมเราเห็นรถ โดยสารบ้านเราวิ่งผ่านใช่ไหม ทุกวันนี้ถ้าไปเข้าสำโรงเรามีรถอะไรไปมั่ง สโบดใช่ไหมครับสโบดถ้าเราซื้อของสโบดมาเนี่ยเราซื้ออะไรเราก็ขนขึ้นรถเสร็จแล้วลงปากทางแล้วก็มีคนไปรับใช่ไหม แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้นะครับคือว่าซื้อของมาแล้วต้องลงเพลิงเพราะนั้นแม่ใหญ่บอกว่าซื้อของเนี่ยก็ซื้อมาได้แค่หาบมาเท่านั้นถ้าเกินหาบไม่ไหวก็คือเอามาไม่ได้ สมัยนั้นเนี่ยเงินใช้เงินนี่อย่างไง
เงิน เหรียญ ตังแดงก็มี
เงินสตางค์เขาเรียกอะไรจ๋าสตางค์แดงเหรอ เมื่อก่อนเงินเนี่ยไม่ใช่เป็นบาทนะครับเป็นเงินสตางค์รู้สึกตรงกลางจะมีรู
5 สตางค์
เงินเมื่อก่อนตรงกลางมีรูนะครับมีกี่สตางค์นะครับ
5 สตางค์ 10 สตางค์
5 สตางค์ 10 สตางค์ต้องถามว่า สมัยนั้นจะเทียบอะไรได้น้ำปลาอะไรที่เห็นชัดๆเทียบราคา น้ำปลาขวดละเท่าไหร่
ขวดละ
เป็นไหเลย
ชื่อเป็นไห
ไหละเท่าไหร่เป็นไง สตางค์มั้ง เงินสตางค์หนึ่งซื้อยังได้สมัยนั้น
ไปตลาดทีนึงเอาไปจาก
ไปตลาดทีนึงนี่เอาไปจากบาทนี้
บ่หลายบาทบ่พอร้อยบ่สั่งหรอก ไป
5 บาท 10 บาท
50 บาทจังหลายนี่
ถามว่าที่หมูตะก้อนขายตัวเท่าไหร่
ขายเป็นตัวใช่ไหม
หมูอ่ะตัวนึง
ตัวเท่าไหร่เป็นไง
80 บาทที่จักบาทตัวใหญ่
80 บาท
เมื่อก่อนหมูตัวละ
80 บาท
ตอนนี้หมูตัวละ
6,000
ใช่ไหมจ๊ะ ใช่ไหมโอ้โหลูกน้องอสมสมัยนี้ใช้ได้เลย เนาะก็กันมาจริง
มันเพิ่งขายเมื่อวานนี้หมูมัน
ๆเพิ่งขายเหรอออน เอาเพราะฉะนั้นเห็นความแตกต่างไหมเงินเมื่อก่อนค่าเงินเป็นไง นะ80 บาทซื้อหมูได้เป็นตัวแต่เดี๋ยวนี้
โอ้ซื้อได้ตั้งหลายตัว
เดี๋ยวได้ตั้งหลายตัวด้วยเห็นไหม แต่ทุกวันนี้จะซื้อหมูตัวหนึ่งซื้อเท่าไหร่ครับ 6,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยที่จำเป็นต้องให้พวกเรามาเรียนรู้เนี่ยให้เห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยหลายคนบอกว่าโอ้ขี้เกียจไปโรงเรียนแม่ใช้ให้ไปตักน้ำแม่ใช้ให้ซักเสื้อ ครั้งต่อไปเนี่ย จะเป็นรุ่นนี้แล้วทีเนี้ย รุ่น ไม่ใช่รุ่นนี้แล้วรุ่นกลางๆรุ่นพ่อใหญ่เนตนะรุ่นพ่อใหญ่เนตรุ่นพวกป้านาอะไรพวกนี้เดี๋ยวจะให้เล่าให้พวกเราฟังใกล้ๆพวกเราแล้ว โอเคไหม เอาสรุปอีกทีวันนี้ได้รู้เรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวจะเสร็จแล้ว
การละเล่น
การละเล่น
ประเพณี
ประเพณี ประวัติหมู่บ้าน แล้วอะไรอีก
และ
แค่นี้แหละ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครได้บันทึกความดีไปแล้วบ้างยกมือ กลับไปเขียนได้ฮะ ไอโมไม่ได้เหรอเอไอเอ บันทึกความดี
ได้แล้ว
บันทึกความดีวันนี้กลับไปเขียนว่าวันนี้เราได้มา นอกจากมาเรียนรู้จากแม่ใหญ่ก็คือได้มาเยี่ยมแม่ใหญ่ด้วยถูกไหม ใช่ไหมครับถูกไม่ถูก
เขียวมีดงเป็นเมีย ยังชี้เสียเฉียบเขาเราจะไปล่ำเด่นให้ดงชุ่มดอกมือ มีเสียงในเอิญเชิญเจ้าให้เวียนมา ว่าหอดแล้วว่าเขาชี้ยาที่ได้เป็นสาบว่าเขาคาบจะได้เหม็นโขง ว่าอยู่เลี้ยงน้ำพอน้ำแม่ฝนตกจะได้เดือนไปหนา ว่าห้องจะได้เดือนไปไกล ทิ้งไฟไปยังเคยไปก่อนโตกลัวจะไปกลัว ลูกจะตายหน้าเฮือนลูกจะสวนหน้าบ้านที่ข้านี่นอนเลี้ยงน้ำพอน้ำแม่เด้อลูกเอ้ย
สาธุ เอาเด็กแกนมาใครจะเป็นคนแรก เอาเข้าหาป้านางเข้าหาป้าชุมป้าไหมตลอดนะตลอดขยับไปนั่งทางนู้น
ไอ้หนูอยู่นี่แหละ
นั่งลงหนูอย่ามาใกล้ นั่งลงครับลุกทีละคนครับนั่งลง นั่งลง
เอาไปให้ป้านาง
มามัดแขนกับเขาเลย ไปหาป้าชุมบ้างก็ได้ป้าชุมน่ะป้าไหมน่ะป้าเลี่ยมมันไป
ได้
นั่งโน้น
ไม่ยังมัดได้นี่ติด
ป้าสวยนะทางนู้นน่ะไป
มัดก็เสร็จแล้วด้วยนะ
ไม่ใหญ่อันเดี๋ยวไม่ใหญ่เวลามัดซิกระถาวางเดี๋ยวก็ไม่ใหญ่ ตามกระถาไม่ใหญ่กัน
ว่าได้
ว่ายังไง
แต่ว่าไม่ได้สนเลย
เอาพี่มาจดที่พี่ไม่ใหญ่จะ
แต่ขึ้นมาเต่าเก้า12 ขวบขึ้นมา
เก่งดี
มาหมดหมดช่วง
ได้เป็นก้อนทีเดียว
มากินของทำข้าวมากินปลา
เรียนหนังสือกันเก่งๆโอ้ เรียมมึงจดไว้เด้อเรียม เอาภาษาลาวอย่างที่ว่าจดบ่ได้เอาเว้าทีละคำตัว
อ้าวใครถูกแล้วออกไปเลยลูกใครถูกแล้ว
ถือได้ไปเลยลูกถือไปเอาหยิบได้ไปให้เลยไปผูกได้หมดทุกคนไม่ใหญ่สู่ขวัญแล้ว มา เนี่ยถือมาหาครูนี่ก็ได้เลยไปให้ครูมัดให้
เอาเฮ้ยเนี่ยแบ่งกัน
เดี๋ยวไม่ใหญ่แข็งแรงดีๆก็สิมาเอาคาถาผูกได้ให้ไม่ใหญ่ ไม่ทา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พูดใหม่
เอาภาษานี่แหละอ่ะ
ขอขอบคุณแม่ยายที่ให้ความรู้เราในวันนี้
ขอให้หลานทุกคนโชคดีให้เรียนหนังสือเก่งให้ได้เป็นเจ้าคนนายคน
ขอบคุณค่ะอย่างหนึ่งสองสาม เดี๋ยวหยุด หยุดอ้าววัดมอบของแล้วเดี๋ยวถ่ายภาพหมู่วัด มอบ
ของมามอบให้แม่ใหญ่
ขอให้มีใหญ่สุขภาพแข็งแรง
ขอให้แม่ใหญ่สุขภาพแข็งแรง
อยู่กับลูกหลานโดนๆนะแม่ยายเด้อโอ้ยตามันดีจะตาย
อัพละมือ
อสมน้อย